สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ ใครที่มีปัญหาผมร่วง ผมบาง ผมแห้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแชมพูมาหลายยี่ห้อแล้ว มันก็ยังคงเป็นอยู่ ปรับมาหลายเรื่องแล้วก็ยังคงร่วงอยู่ แล้วเราก็มัวแต่ไปมองหาว่าเราจะใช้แชมพูยี่ห้ออะไรตรงไหนดี ทำไมมันยังไม่ดีขึ้นสักที วันนี้แดงมีคำตอบค่ะว่าทำไมผมถึงร่วงไม่หายสักทีไปฟังกันเลยค่ะ สาเหตุที่ผมร่วงผมบางผมแห้งนะคะ เพราะว่าความร้อนในร่างกายของเราสูงค่ะ ลองนึกภาพนะคะ คือผมเนี่ยมันเป็นหนึ่งในธาตุดิน 20 ของเรา แล้วมันเป็นส่วนที่อยู่ปลายสุดแล้วนะคะ ถ้าเกิดร่างกายของเรามันร้อนเนี่ย ความร้อนหรือว่าไอความร้อนที่เรียกว่ากำเดาเนี่ยมันจะดันขึ้นค่ะ แล้วลองนึกภาพว่าหนังศีรษะเนี่ย ถ้าเกิดมันร้อน มันก็เหมือนกับพื้นดินที่มีความแห้ง ความร้อน แล้วผมที่เปรียบเหมือนต้นไม้เนี่ย ที่มันต้องงอกออกมาเนี่ย มันจะอยู่ได้ยังไงถูกไหมคะ มันไม่สามารถงอกหรือคงอยู่ในพื้นดินที่มีความแห้งและความร้อนขนาดนั้นได้ เพราะฉะนั้นค่ะ เราลองมาดูกันดีกว่าว่า เฮ้ย ทำไมร่างกายภายในของเรามันถึงร้อน เพราะมันคือต้นเหตุ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองถามคำถามตัวเอง 5 ข้อนี้ค่ะว่าเรามี 5 ข้อนี้หรือเปล่า ถ้าเรามี 5 ข้อนี้เนี่ย แปลว่าความร้อนในร่างกายเราสูง แล้วเราต้องปรับ ถ้าเกิดปรับเราจะหายจากอาการผมร่วง มีอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ 1 เลยค่ะ เรานอนดึกไหม อย่างที่เคยบอกนะคะ ถ้าเราไม่นอนในช่วงเวลาของปิตตะ ก็คือช่วงเวลาของความร้อนเนี่ย ร่างกายของเรามันจะร้อนอยู่อย่างนั้นแหละ ร้อนอยู่ทั้งวันเลย ช่วงเวลาปิตตะก็คือ 4 ทุ่มถึงตี 2 สุดๆเลยนะคะ ไม่ควรนอนเกิน 5 ทุ่ม ถ้าเราเป็นคนที่นอนเกิน 5 ทุ่ม นอนดึกติดต่อกันเป็นกิจวัตรเลย อย่างเงี้ยร่างกายร้อนแน่นอน แล้วไอความร้อนก็จะส่งขึ้นทำให้หนังศีรษะของเราร้อน แล้วก็ผมร่วงตามมา ข้อ 2 นะคะ ท้องผูกไหม ถ้าเกิดของเสียไม่ได้รับการระบายออก ร่างกายของเรามันก็จะร้อนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ของเสียมันมีลักษณะที่ร้อนอยู่แล้ว ของเสียไม่ออก ร่างกายร้อนแน่นอน 3 ก็คือเราท้องอืดไหม ท้องเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง ส่วนกลางของร่างกายนะคะ เวลาเรากินอาหารเข้าไปเนี่ย มันก็จะไปย่อยที่ท้อง แล้วถ้าเกิดว่าอาหารมันย่อยไม่ดี มันท้องอืด มันก็ขัดขวางการเดินทางของลมที่จะลงข้างล่าง แล้วก็ลมขึ้นบนหมด สารอาหารก็ไม่สามารถลำเลียงขึ้นมาจนถึงปลายผมของเราได้ ก็จะทำให้ผมของเราไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอ มันก็พร้อมที่จะหลุดร่วงนะคะ 4 ก็คือเรากินรสจัดบ่อยไหม รสเผ็ดจัด เค็มจัด เปรี้ยวจัด หวานจัด พวกนี้ตัวดีเลยค่ะ ตัวที่ทำให้ความร้อนในร่างกายมันฮีทขึ้น ถ้าเกิดเราเป็นคนที่กินรสจัดเป็นประจำ ก็มีความเป็นไปได้ว่าร่างกายข้างในจะร้อนค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเราเครียดบ่อยไหมนะคะ เรามีเรื่องต้องคิดอะไรเยอะๆไหม สังเกตเลย คนที่ใกล้สอบ หรือว่าทำงานใกล้ที่จะต้องนำเสนอโปรเจกต์ใหม่ มีงานที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องยาวนาน แล้วก็มีความเครียดสะสม พวกนี้จะผมร่วงผมบางได้ง่าย มาดูกันที่ทางแก้กันบ้างนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงทำตรงข้ามกับสาเหตุที่ทำให้เราผมร่วง ก็คือ 1 ถ้าเราเป็นคนนอนดึก เราต้องกลับมานอนให้เร็วขึ้นนะคะ สุดๆเลยไม่ควรเกิน 5 ทุ่มค่ะ 2 ขับของเสียออกให้ดีค่ะ อุจจาระพยายามอย่าให้ท้องผูกนานนะคะ 2-3 วันเนี่ยถ้ามันไม่ออกเนี่ยเราต้องใช้ตัวช่วยละ 2 ก็คือปัสสาวะนะคะ ดื่มน้ำตลอดทั้งวันนะคะ เพื่อที่จะให้ปัสสาวะออกไปเป็นการเอาความร้อนออกไปจากร่างกายด้วย 3 ก็คือทำให้เหงื่อออกด้วยการออกกำลังกาย ให้เหงื่อมันออกทางรูขุมขน ก็เป็นการเอาของเสียออกอย่างหนึ่ง แล้วก็ลมหายใจพยายามหายใจเข้าลึกๆ เพื่อตอนที่หายใจออกเนี่ยมันจะได้เอาของเสียในรูปของลมออกมาได้ดียิ่งขึ้นด้วย คุณผู้หญิงอีกเรื่องหนึ่งก็คือประจำเดือนนะคะ พยายามอย่าให้ประจำเดือนเนี่ยออกแบบค้างๆ ช่วงที่ประจำเดือนมาก็ขอให้มันออกได้อย่างเต็มที่ ของเสียก็จะได้ไม่สะสม ความร้อนในร่างกายของเราจะได้ไม่ฮีทขึ้นข้างบนนั่นเองค่ะ 3 ก็คือทำให้ระบบย่อยกลับมาดีอีกครั้ง อย่าให้ท้องอืดบ่อยนะคะ ก็คือกินอาหารให้เต็มที่ในช่วงครึ่งเช้า ครึ่งบ่ายต้องลดปริมาณลงเรื่อยๆนะคะ มื้อเย็นอย่ากินดึกเกินไป เพราะจะทำให้ระบบย่อยไม่สมบูรณ์ค่ะ แล้วก็ของที่ย่อยยากๆ เช่นพวกเนื้อสัตว์ พวกบุฟเฟ่ต์พวกนี้ค่ะ มันต้องอยู่ในท้องเรา 4-5 วันเลยกว่ามันจะย่อยเสร็จแล้วออกไปเป็นของเสียเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้าเรารู้ตัวว่าเรากินเยอะก็ต้องกินให้น้อยลงด้วยค่ะ 4 ก็คือลดการกินอาหารรสจัดลง คือไม่ได้บอกให้โอ้โหกินจืดอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเราต้องลดดีกรีลงนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราเป็นคนกินเผ็ดจัดหวานจัดพวกนี้ลดดีกรีลงก็จะทำให้ความร้อนในร่างกายของเรามันลดลงได้ค่ะ สุดท้ายก็คือเราต้องลดความเครียดลงบ้างนะคะ ถ้าเกิดเราอยากหล่ออยากสวยอยากผมมีสุขภาพดีผมเงางามนะคะ เราต้องหัดปล่อยวางให้เป็นค่ะ และนี่ก็เป็นสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เราทำไมถึงผมร่วงผมบาง ผมแห้งไม่หายแล้วก็ทางแก้นะคะ ลองเอา 5 คำถามเนี้ยไปถามตัวเองดู แล้วถ้าเราเข้าข่ายข้อไหน เราก็เริ่มแก้ที่ข้อนั้นเลยนะคะ แดงหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูค่ะ สวัสดีค่ะ